สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับช่อง Ton Crypto นะฮะวันที่ 31 พฤษภาคมปี 65 นะฮะวันนี้วันอังคารนะฮะตลาดคริปโตเขียวต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 นะครับต้องบอกว่า ราคาขึ้นตามที่ผมคาดการไว้เลยนะฮะ ใครที่ดูผมวิเคราะห์เมื่อวานลงช่อง YouTube นะครับและเมื่อคืนผมก็แชร์เข้าไปในกลุ่ม LINE อยู่บ่อยๆนะครับซึ่งมันจะขึ้นหรือมันจะลงผมก็มีการพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะนะครับอาจจะมีคาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตราคาแนวโน้มให้อีกวันนะครับแล้วก็รวมถึงเหรียญเอาคอยที่ผมได้วิเคราะห์ไปเมื่อวานนะครับแล้วก็มีข่าวสารสั้นๆมาอัปเดตที่เราจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับเกี่ยวกับการเงินโลกนะฮะก่อนอื่นนะครับผมขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์รุ่นที่ 1 ของผมนะครับที่ผมสอนมาตั้งแต่ยังเทรดไม่เป็น นะครับเมื่อวานนะครับเขาทำกำไรมากกว่า 1.5 ล้านบาทนะครับไปดูกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มนักเรียนนะครับที่สมัครเรียนเทรดกับผมนะครับทั้ง 5 รุ่นนะครับซึ่งผมเองก็สอนจบไปแล้วนะครับต้องบอกว่าขออนุญาตลูกศิษย์แล้วกันนะครับซึ่งเมื่อวานนะครับเขาก็ได้ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์เนาะนะครับผมก็เห็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เข้ามาสมัครเรียนเทรดกับผมนะครับเสียเงินมากกว่า 500,000 นะครับเทรดแค่ 2 วันนะครับแล้วก็เล่นไม่เป็นนะครับผมก็สอนการเทรดมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับจนตอนนี้เดือนพฤษภาคมนะครับก็ เห็นผลลัพธ์นะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับจนมีเงินไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็มีเงินไปดูแลธุรกิจตัวเองนะครับผมก็รู้สึกตื้นตันใจเนาะแล้วก็รู้สึกภูมิใจ ในตัวลูกศิษย์นะครับแต่ละคนนะที่มีความตั้งใจนะครับทะเยอทะยานนะครับอดทน รอคอยความสำเร็จนะครับ กำไรในวันเดียว 1.5 ล้านนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็กับลูกศิษย์คนอื่นๆที่ทำกำไรได้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะครับความรู้ในโลกคริปโตเนี่ยมันมีเยอะนะครับนะอะไรที่ผมให้ความรู้ไปได้ก็นำไปพัฒนาต่อไปศึกษาเพิ่มเติมไปเรียนรู้ต่อนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับชีวิตนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูดัชนีต่างๆกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูการวิเคราะห์ราคาเหรียญ Bitcoin แล้วก็เหรียญ Altcoin เนาะนะครับดาวโจนส์ก็ยังบวกต่อเนื่องนะครับเท่าๆกันกับเมื่อวานเลยนะครับ S&P 500 ก็เท่าเดิมนะครับส่วน NASDAQ ก็ยังเท่าเดิมนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาติดตามดูข่าวสารนะครับเกี่ยวกับดาวโจนส์เนาะสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับดาวโจนส์ขยับกลับมาในแดนบวกครั้งแรกนะครับในรอบ 8 สัปดาห์ ซึ่งสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของดาวโจนส์นะครับมีการพุ่งขึ้นนะครับช่วงข้อตกลงตอนเย็นของวันจันทร์นะครับเนื่องจากตลาดสหรัฐยังคงปิดทำการในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับโดยนักลงทุนคาดว่าตลาดจะฟื้นตัวต่อไป หลังก่อนหน้าปรับตัวขึ้นอย่างน่าประทับใจถึง 6.2% ในสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ เมื่อมองไปข้างหน้านะครับในสัปดาห์นี้นักลงทุนจะติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับตามด้วย ISM นะครับภาคการผลิตแล้วก็ PMI นะครับภาคบริหารผลประกอบการของบริษัทนะฮะ คาดว่าจะมีการรายงานในช่วงวันอังคารที่จะถึงนี้นะฮะ และในขณะเดียวกันนะครับหุ้นเอเชียก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับแต่เงินเฟ้อและความกังวลจากข้อมูลทางฝั่งจีนก็ยังมีอยู่นะครับหุ้นเอเชียแปซิฟิกนะครับส่วนใหญ่ปรับตัวขึ้นในเช้าวันอังคารนี้นะครับโดยนักลงทุนก็ยังคงระมัดระวังว่าธนาคารกลางจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อนะครับได้ หรือไม่โดยไม่กระทบนะครับต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจน้ำมันนะครับ ปรับตัวขึ้นหลังจากสหภาพยุโรปหรือว่า EU นะครับสนับสนุนการห้ามน้ำมันรัสเซียบางส่วนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ต้องจับตาดูตลาดน้ำมันโลกนะครับล่าสุดก็มีการรายงานว่าซาอุกำลังโกยรายได้นะครับเข้าประเทศ ราวๆประมาณสัก 1,000 ล้านดอลลาร์หรือ 30,000 ล้านบาทต่อวันนะเพื่อนๆจากราคาน้ำมันที่สูงกว่า100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับซึ่งทำให้รายได้จากการค้าน้ำมัน ต่อเดือนสูงกว่า 30,000 ล้านดอลลาร์เข้าไปแล้วในตอนนี้นะฮะ แล้วเราก็ต้องจับตาดูเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะครับตอนนี้ก็เงินเฟ้อทั่วโลกยังไม่หยุดนะครับนะซึ่งมันก็มีอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนเนาะนะครับตลาดที่มีการปรับตัวขึ้นในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยไว้วางใจนะครับแต่เราก็ต้องลงทุนกันอย่างระมัดระวังนะครับนะในเรื่องของเงินเฟ้อตอนนี้นะครับอังกฤษก็ยังพุ่งไม่หยุดนะครับล่าสุดนะครับค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันดีเซลนะครับต่อ1ครั้งของครัวเรือนอังกฤษนะครับ ได้พุ่งขึ้นสูงเป็นประวัติการณ์ที่ประมาณ100ปอนด์หรือว่าประมาณ 4,300 บาทต่อครั้งเข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับเงินเฟ้อสเปนก็พุ่งมากกว่า 8.5% นะครับสูงกว่าคาดการณ์ทั้งหมดและก็เพิ่มแรงการกดดันนะครับให้แก่ ECB ในการที่จะต้องกระชับนโยบายขณะที่เงินเฟ้อในประเทศอื่นๆใน EU นะครับจะประกาศตามมาหลังจากนี้นะครับจับตามองเงินเฟ้อจะพุ่งตามสเปนหรือไม่นะฮะ ข่าวสารที่ผมนำมาอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ลองเก็บไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับไปวิเคราะห์เพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจในช่วงนี้นะครับก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับอย่าไว้วางใจนะครับมันขึ้นก็รีบกอบโกยนะครับใครที่ติดตามช่องผมนะครับจะรู้ดีเนาะว่าสไตล์การวิเคราะห์ผมหรือว่าการเล่นของผมเนี่ยผมจะเน้นเล่นสั้นรอบวันหรือว่าเล่น day trade นั่นเองนะครับหลายๆคนที่เล่นตามก็ทำกำไรได้จริงๆนะครับซึ่งตัวผมเองก็เคยถือยาวมาก่อนหลายคนที่เข้ามาในกลุ่มก็เป็นสายถือยาวมาก่อนนะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับปรับเปลี่ยนแนวคิด mindset ใหม่ นะครับในเมื่อตลาดมันยังไม่มีการฟื้นตัวนะครับดีสักเท่าไหร่มีการ rebound ขึ้นลงนะครับเราก็ต้องทำกำไรรอบสั้นนะครับใครที่ยังเล่นไม่เป็นทำกำไรรอบสั้นไม่เป็นอาจจะต้องไปเรียนรู้ไปฝึกฝน นะครับนะแล้วผมก็ยินดีกับเพื่อนๆที่มีกำไรด้วยนะครับใครที่วิเคราะห์เก่งๆนะครับตีกราฟเก่งก็แชร์กันเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้นั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูราคาเหรียญกันต่อนะครับว่าแนวโน้มเป็นประมาณไหนนะครับใครที่ยังจำผมวิเคราะห์ได้เมื่อวานนะครับซึ่งผมก็บอกไปว่าแนวโน้มมีโอกาสที่จะขึ้นไปแนวต้านมี2ต้านเนาะเมื่อวานที่ผมบอกนะครับอยู่ที่ประมาณ 31,400 ถึง 500นะครับแล้วก็ต้านต่อไปอยู่ที่ประมาณ 32 ต้นๆนะครับแล้วมันก็ขึ้นมาจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีการคาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วตอนนี้แนวโน้ม จะเป็นยังไงต่อนะครับ ซึ่งนะครับการที่ราคามีการทะลุแนวต้านหรือว่าเบรกแนวต้านขึ้นมานะครับนะแล้วก็ไปชนต้านใหม่นะครับแล้วถ้ามันไม่ผ่านมีการทิ้งไส้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการพักฐานก่อนนะครับมันก็จะ sideway นะครับหรือมีการย่อลงมา test แนวรับซึ่งเป็นแนวต้านล่าสุดที่มันทะลุขึ้นไปนะครับถ้ามีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มันก็จะมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับอาจจะขึ้นมากขึ้นน้อยก็ขึ้นอยู่กับแรงซื้อในช่วงนั้นด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดูจาก time frame day นะครับก็ต้องบอกว่าปิดเขียวอย่างต่อเนื่องนะเพื่อนๆนะครับนะ2-3วันที่ผ่านมานะครับนะถ้าเราตีกราฟเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับก็มีเป็นการ breakout ขึ้นมาอย่างชัดเจนเนาะนะครับก็ต้องลุ้นกันว่าจะมีการย่อลงมา test หรือเปล่านะครับนะแต่ว่าเราก็ต้องดูในเรื่องของ Dollar Index ด้วยนะครับซึ่ง Dollar Index ตอนนี้ก็ทำทรงเหมือนจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับถ้าเกิด Dollar Index มีการปรับตัวขึ้น Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตก็อาจจะปรับตัวลดลงได้อีกครั้งนะครับนะจะมากหรือน้อยอันนี้ก็ต้องคอยตามดูนะครับนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะเพื่อนๆนะตอนนี้ก็ถือว่ามันเขียวได้ก็ทำกำไรไปนะฮะ อ่ะและนี่ก็เป็นภาพเมื่อวานนะที่ผมวิเคราะห์เนาะนะครับวิเคราะห์ลงช่องแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์นะผมยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับนะถือว่าเป็นหลักฐานนะครับที่ผมได้มีการวิเคราะห์เอาไว้จริงๆนะครับซึ่งใครที่จับหลักได้นะครับซึ่งสิ่งที่ผมวิเคราะห์เนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับหรือว่าจับหลักไม่ได้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับทักษะไหวพริบด้วยนะครับแต่ผมเข้าใจในมุมมองผมนะครับซึ่งผมบอกว่า มันขึ้นก็ขึ้นนะครับถ้าขึ้นไม่ผ่านแนวต้านก็ย่อลงนะครับนะแล้วการลงของผมเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องลงแบบแรงๆนะครับมันก็ต้องย่อเป็นเรื่องธรรมดานะครับเห็นไหมนะครับที่ผมขีดแนวรับแนวต้านไว้นะครับเนี่ยเมื่อคืนผมก็ส่งเข้าไปนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็ลงมาชนแนวรับพอดีนะครับก็ไม่ได้หลุดนะครับพอมันลงมาชนแนวรับไม่หลุดทำไงต่อครับมันก็เด้งขึ้นนั่นไงนะครับนะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับบางคนก็อาจจะคิด พอผมบอกว่า Bitcoin มีการย่อตัวนะ Bitcoin จะลงนะ ก็ต้องลงแต่ลงถึงไหนล่ะก็ลงดูตามแนวรับง่ายๆนะครับนะถ้าทะลุแนวรับแรกก็ไปแนวรับ2ทะลุแนวรับ2ก็ไปแนวรับ3นะครับแต่ถ้ามันไม่ทะลุแนวรับแรกตั้งแต่มันลงมา test ก็มีโอกาสจะ rebound ขึ้นแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเห็นไหมมัน sideway อยู่พักหนึ่งนะครับใน time frame 4ชั่วโมงนะครับย่อลงมาแล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปจากนั้นก็มีแรงซื้อเข้ามาผมเองก็ไม่ได้ตามดูหรอกนะครับเมื่อคืนนะครับไม่รู้ขึ้นตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ดูนะครับเพิ่งมาดูเมื่อเช้านี้เองนะครับตอนนี้ก็เห็นไหมทรงเดียวกัน เมื่อวานมันขึ้นมาเห็นไหม sideway แล้วก็ เด้งขึ้นนะครับมีแรงซื้อเข้ามาโอ้โหแท่งเขียวแบบ 2-3 เมตรเลยแล้วตอนนี้ก็ทรงเดียวกันเห็นไหม นะครับแล้วก็ทิ้งไส้เห็นไหมทะลุ ลงมา test แนวรับซึ่งเป็นแนวต้านล่าสุดนะครับก็อาจจะเป็นทรงเดียวกันก็ได้นะครับแต่ว่าก็อย่าเพิ่งไว้วางใจ นะครับนะ sideway ปุ๊บแล้วก็ขึ้นไอ้ตรงนี้ sideway ปุ๊บแล้วก็อาจจะขึ้นเหมือนกันก็ได้นะครับก็อันนี้ก็ต้องรอลุ้นไปตามๆกันนะครับแต่ถ้ามันแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นเหมือนกัน ก็ต้องรอดูว่าต้านนี้นะครับเนี่ย32,500เนี่ยจะเอาอยู่ไหมเพราะว่ามันยังขึ้นไม่ถึงเห็นไหม มันขึ้นมาแค่เท่านี้ 32,100 ต้นๆเองนะครับนะก็แสดงว่าก็ยังไม่ได้ผ่านต้านโซนนี้ถ้าผ่านต้านโซนนี้ปุ๊บ นะครับย่อลงนะครับลงมา test นะครับ ผมว่า 33,000 ถึง 35,000 ได้เห็นแน่นอนในเร็วๆนี้นะครับนะสรุปนะครับราคา Bitcoin ตอนนี้ใน Time Frame 1 day ก่อนแล้วกันเนาะนะครับนะเริ่มจากสัญญาณ CDC หรือว่า MACD นะครับมีแรงซื้อเข้ามาอย่างชัดเจนนะครับนะส่วน RSI นะครับนะก็มีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ยังมีช่องว่างให้วิ่งอีกเยอะนะครับซึ่งผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะไป 33,000 หรือไม่ก็ถึง 33,000 เอ้ย 35,000 นะครับขออภัยด้วยนะฮะ แต่อาจจะมีการย่อเป็นช่วงๆนะครับย่อ sideway พักฐานนะครับถ้าไม่มีข่าวอะไรมากระทบนะครับก็ต้องตามดูกันนะครับส่วนสัญญาณ CDC นะครับใน Trading View นะครับตอนนี้ Time Frame 1 วันนะครับเป็นสัญญาณสีน้ำเงินนะครับ ส่วน 4 ชั่วโมงเขียวเป็นที่เรียบร้อยนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับก็สรุปง่ายๆนะครับ ราคานะครับดูตามแนวรับแนวต้านที่ผมได้ขีดเอาไว้นะครับดูจากตรงไหนบางคนดูไม่เป็น เส้นแต่ละเส้นเนี่ยมันก็จะสีแตกต่างกันนะครับให้ดูซ้ายมือเห็นไหม นะครับดูตามกรอบนะครับไม่ได้เป๊ะหรอกนะครับอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยผมพูดย้ำเสมอว่าแนวรับแนวต้านจะไม่เป๊ะนะครับมีการคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยแต่ตอนนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับราคาขึ้นมา overbought แล้วนะครับของ RSI อาจจะมีการย่อลงนะครับหรือว่าตรงนี้เห็นไหมถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็อาจจะ sideway หรือไม่ก็ขึ้นนะครับรอทะลุแนวต้านตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่ามีแรงขายเข้ามาเยอะก็อาจจะทะลุแนวรับตรงนี้แล้วก็ลงมา test ตรงนี้อีกรอบ นะครับก็ต้องลุ้นกันว่ารับไหนจะเอาอยู่เท่านั้นเองนะครับนี่ก็เป็นแนวโน้มบิตคอยนะเพื่อนๆอ่ะต่อมานะครับ ก็เหรียญใหม่ของ Luna เนาะนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันนะครับมีหลายคนก็ถามเข้ามานะครับก็กราฟก็ไม่ได้สวยนะครับนะเพราะว่ามันพุ่งไปแล้วแล้วมันก็ปรับตัวลงนะครับราคาที่มันบวกอยู่ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยน่าเล่นนะครับนะก็ไม่ค่อยน่าเล่นเพราะว่ากราฟมันต่ำเกินไปนะครับนะส่วนตัวผมมองเนี่ยผมอาจจะไม่เล่นนะครับก็อาจจะเสี่ยงติดดอยได้นะครับเหมือนมันจะสลับกันกับอีก Luna อีกเหรียญนะครับที่มันกำลังจะเปิดตัวให้เทรดใน Binance วันนี้นะครับบ่ายโมง นะครับซึ่ง ตามสไตล์ผมนะครับเหรียญไหนมันเขียวไปมากๆเสี่ยงมากๆก็ไม่เล่นนะฮะ อันนี้คือสไตล์ผมนะครับคนอื่นเนี่ยเวลาเห็นเขียวกลัวแต่จะตกรถนะครับมีเหรียญให้เล่นเยอะนะครับมันพุ่งไปมันก็ต้องย่ออยู่แล้วนะฮะรอเข้าตอนย่อดีกว่านะครับใจเย็นให้เป็นนะฮะ ต่อมานะครับ Ethereum นะครับก็ทรงเดียวกันกับ Bitcoin เลยเนาะนะครับเมื่อวานผมก็ได้วิเคราะห์ไปนะครับแต่ละเหรียญที่ผมวิเคราะห์เนี่ยมันจะขึ้นลงตาม Bitcoin หมดเลยนะครับผมจำไม่ได้หรอกนะว่า ผมวิเคราะห์แนวรับแนวต้านประมาณไหนบางเหรียญผมก็จำไม่ได้แต่ผมจะดู Bitcoin เป็นหลักนะครับนะซึ่งผมก็จะวิเคราะห์ให้ดูแค่แนวรับแนวต้านของเหรียญนั้นๆแต่เวลามันจะขึ้นมันจะลงเนี่ยมันก็ต้องขึ้นลงตาม Bitcoin นะเพื่อนๆนะครับซึ่งเมื่อวานผมก็วิเคราะห์โซนอยู่ที่ประมาณ 1,700 นะครับแนวรับต่ำสุดแล้วผมบอกว่าถ้าไม่หลุดโซนนี้นะครับนะก็น่าจะเป็นจุดพิจารณาได้นะครับประมาณ 1,759 ถึง 1,783 นะครับแล้วก็ แต่ละต้านเมื่อวานผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับนะก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับนะแต่มันขึ้นตามบิตคอยน์เห็นไหมเมื่อวานผมจำได้แต่ว่า แนวต้านก็คืออยู่ที่ประมาณ 2019 นะครับหรือว่าประมาณ 2086 แล้วมันก็ขึ้นมาใกล้แล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ผ่านต้านโซนนี้ นะครับก็อาจจะย่อตามบิตคอยน์นะครับนะแนวรับเนี่ยก็ผมก็มองเป็นโซนนี้นะครับนี่ครับโซนที่มันขึ้นมาล่าสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,800 1,970 กลางๆแล้วกันนะครับนะถึง 1,900 นะฮะเนี่ยโซนตรงนี้เลยนะเพราะว่าตอนนี้มัน 1,978 นะครับถ้ามีการย่อลงมา test นะครับไม่หลุดนะครับก็อาจจะ sideway หรือไม่ก็ขึ้นต่อแต่มันขึ้นอยู่กับ Bitcoin ด้วยนะฮะ ต่อมา GMT นะครับ GMT ก็นะครับ ก็เหมือนกันนะครับเมื่อวานที่ผมวิเคราะห์นะครับเมื่อวานผมวิเคราะห์โซนไหนนะจำไม่ได้นะครับ มันไม่หลุด 1.01 เพราะว่าบางเหรียญนะผมอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ลงช่องแต่ผมวิเคราะห์เข้าไปในกลุ่มเนาะนะครับที่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ GMT มันก็ขึ้นตาม Bitcoin นั่นแหละนะครับนะแนวโน้มนะครับก็ยังเป็นการปรับตัวขึ้นอยู่นะครับนะที่มันย่อลงมานะครับนะอันนี้ตรงนี้ผมก็มองตรงนี้เป็นแนวรับแล้วกันนะครับใน time frame 1ชั่วโมงนี้โซนนี้นะครับนี่ นะครับประมาณ 1.19 หรือว่า 1.184 นะครับอยู่ในโซนนี้แหละนะครับแนวรับเนี่ยโซนนี้นะครับนี่ นะครับถ้าไม่หลุดในโซนนี้นะครับมีการย่อลงมา test นะครับไม่หลุดแล้วก็อาจจะมีการเด้งขึ้นนะครับในรอบสั้นๆใครที่เล่นกรอบ sideway ได้แล้วก็เล่นสั้นได้ก็น่าจะทำกำไรได้ราคาต้านล่าสุดที่ประมาณ 1.3 นะครับนะ เนี่ยโซนนี้เลยนะครับนะอันนี้มองกันนะมองกันอันนี้ผมวิเคราะห์ให้แบบเล่นสั้นนะครับนะสำหรับ GMT ต่อมา ADA นะครับ ADA ก็โอ้โหโมเมนตัมดีมากนะครับแรงซื้อสุดยอดจริงๆนะครับเอาเริ่มใหม่เลยแล้วกันนะครับแนวรับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 0.4450 นะครับแล้วตอนนี้ขึ้นมาถึงไหนแล้วนะครับน่าจะขึ้นมาถึงแนวต้านหรือเปล่า นะครับต้านเก่าที่มันเคยขึ้นเห็นไหมนะครับโซนเก่าที่มันเคยลงนะครับมีการ กดขายลงมานะครับในโซนเดียวกันนะครับโซนนี้นะครับตอนนี้ก็แสดงว่าขึ้นมาแถวแนวต้านแล้วที่มันเคยลงมานะครับก็อาจจะมีการย่อตัวก่อนนะครับ ใน time frame 4ชั่วโมงนะครับจะย่อถึงไหนล่ะนะครับนี่ นะครับโซนนี้เลยนะครับมี2โซน นะครับดูจากราคาที่มันเคยขึ้นแล้วก็ไม่ผ่านนะครับถ้าย่อลงมา test นะครับ ไม่หลุดแล้วก็ sideway นะครับหรือว่าขึ้นนะครับก็มองไปทีละรับแล้วกันเนาะตีแนวรับไว้ประมาณ2แนวรับ นะครับราคาที่มันขึ้นมาล่าสุดนะครับนี่ประมาณ 0.567 นะครับมองประมาณแถวโซนนี้นะครับบวกลบบ้างเล็กน้อย นะครับไม่ต้องไปเทคนิคอะไรมากนะครับนะหลักการวิเคราะห์นะครับของผมนะฮะผมเล่นได้แบบนี้นะฮะ แนวต้านก็เอาล่าสุดเลยนะครับ 0.688 สำหรับ ADA นะฮะ ต่อมานะครับ KNC นะครับเมื่อวานที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ยต้องบอกว่าใครเล่นได้นะกำไรทุกเหรียญเลยนะครับตอนนี้ใน time frame 4ชั่วโมงก็ขึ้นไม่ผ่านแนวต้านนะครับนี่ต้านที่มันขึ้นไป 2.478 นะครับแล้วก็มันขึ้นมาเห็นไหมโอ้โหเป๊ะมากนะครับตัวนี้ สรุปไม่ผ่านต้านโซนนี้ถ้าผ่านไปก็อาจจะขึ้นมาประมาณ 2.676 นะครับตอนนี้มีการย่อลงมานะครับนะรับก็อยู่ในโซนนี้ นะครับเป็นราคาที่มันเคยลงนะครับเคยขึ้นมาก่อนนะครับถ้าไม่หลุดโซนนี้นะครับถ้าหลุดก็มองกลับมาที่แนวรับโซนนี้เลยนะครับถ้าลงไม่ถึงก็จะเป็นการยก low ที่สูงขึ้นเห็นไหมฮะแนวรับตรงนี้นะครับลงมา test ปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นนะครับมองเป็น2รับนะครับ3รับเลยก็ได้นะครับโซนนี้1นะครับตรงนี้ประมาณ2แล้วก็ตรงนี้โซนที่3นะครับเพราะว่าส่วนมากมันจะลงแบบนี้อยู่แล้วนะฮะแนวต้านก็เอาล่าสุดเลยสำหรับ KNC นะฮะ อ่ะต่อมานะครับ Luna นะครับก็นะฮะโอ้โหนะครับหลังจากขึ้นไปเท่าไหร่นะครับตอนเปิดเข้าไปในกระดานไป20ดอลนะครับแล้วก็ไป 12.5 ล่าสุดตอนนี้ก็มีการย่อตัวลง นะครับแนวรับต่อไปนะครับอยู่ที่ประมาณ 5.95 นะครับ 5.95 นะครับลงมาหรือไม่ก็ประมาณสัก 6 แล้วกันนะครับตีไปประมาณ 6 นะครับเนี่ยโซนนี้เลย นะครับอาจจะมีการคาดเคลื่อนบ้างนะครับถ้ามันย่อลงมา test นะครับ ถ้าเกิดมีแรงซื้อถ้าเกิดว่าเปิดขายใน Binance นะครับก็อาจจะพุ่งหรือว่าจะลงอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้โอ้โหแรงเทขายเยอะมากนะครับไม่รู้ว่าจะขายเพื่อช้อนซื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะเนี่ยโซนนี้เลยนะครับตอนนี้ถ้าเล่น short เนี่ยโอ้โหขึ้นสวยมากนะครับถ้ามีแรงซื้อเข้ามาอีกก็อาจจะ sideway แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นได้อีกรอบ นะครับตอนนี้ก็ A B C นะครับ นะฮะรอลุ้นเลยแถวแถวโซนนี้ประมาณ6ถึง6จุดกลางๆนะครับ แล้วผมก็ขอปิดท้ายด้วยราคาเหรียญ BTZ ละกันนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับใครที่อดทนรอคอยไม่ได้ก็ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับนะผมเองก็ยังถือยาวอยู่นะครับตอนนี้ก็ไม่หลุด 0.1 นะครับแล้วก็ย่อลงมาแค่ 0.12 นะครับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับใน time frame 1 ชั่วโมงก็ขึ้นอย่างชัดเจน นะฮะตอนนี้ก็ขึ้นมาแถวแนวต้านแล้วนะครับนะประมาณเนี่ยโซนนี้เลยนะครับ ก็แนวโน้มก็ยังมีโอกาสไปต่อได้อีกนะครับนะซึ่งส่วนตัวผมยังไม่มองการเล่นสั้นนะครับนะใครที่จะ take profit รอบสั้นก็ลองไปพิจารณาเอานะครับแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 0.15 นะครับนะก็ต้องดู Bitcoin ด้วยนะครับตอนนี้ sideway อยู่นะครับก็น่าจะเป็นจุดพิจารณาได้นะครับแนวรับมีอยู่2รับนะครับโซนนี้แล้วก็โซนนี้นะครับนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับหลักการวิเคราะห์ของผมนะครับนะแล้วก็ข่าวสารที่ผมนำมาอัปเดตนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเท่านั้นเองนะครับจะได้ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป นะครับวิเคราะห์ถูกบ้างผิดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเหรียญไหนวิเคราะห์ถูกก็โชคดีไปเหรียญไหนวิเคราะห์ผิดก็อย่าว่ากัน และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับเดี๋ยวมีอะไรเราพูดคุยกันกลุ่มไลน์หลายคนก็ถามว่ามีลิงก์กลุ่มไลน์ไหมผมก็พูดอยู่ทุกวันว่าลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ นะครับเลื่อนดูนิดนึงนะครับแล้วก็เมื่อวาน ใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิปที่ผมวิเคราะห์ บิตคอยน์เนาะแล้วก็ข่าวสารจับตา 5 ปัจจัยทำให้ตลาดหุ้นหรือว่าคริปโตมีการฟื้นตัวเห็นไหมฮะ ผมวิเคราะห์ถูกหรือผิดก็ลองไปย้อนดูคลิปเมื่อวานที่ผมวิเคราะห์ให้ดูนะฮะ